สวัสดีจ้า มื้อนี้นางเอกบ่ได้มากินข้าวคนเดียวนะจ้า มีน้องมากินข้าวนำ ซื่อจ๋าจ้า นี่ล่ะที่เพิ่นมากินข้าวนำกันประจำจ้า ไปตักปลามาก็ได้นี่จ้า ปลาขาว ปลาขาวแล้วก็ตำแตงจ้า เฮามีบักหุ่ง เฮาตำบักแตง ตำบักแตง ตำสองรสเด้อจ้า อันนี้กินเผ็ด อันนี้กินบ่เผ็ดจ้า แล้วก็มีผักเฮา ผักเฮา มาจ้า มากินกันเลย ตัวน้อยๆจ้ะ ตัวน้อยๆ ไข่บ่เบิ่งดู ตัวน้อยๆ มันบ่ไข่จะเป็นปลาผู้ชาย ปลาผู้ชาย เคยได้ยินไหมจ๊ะ ปลาผู้ชาย ปลาตัวผู้ มาจ้า มากินกันเลย
นี่ของหนูมีไข่
ไปกับก็มันสิบ่ได้มันปลานะจ้า บริษัทพ่อใหญ่ลูก เพิ่นโทรมาให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ได้ตักจ้ะ เลยนี่มีแต่ไปถ่ายได้น้อยๆ ถ่ายได้บึดเดียวนึง ก็เลยได้ฟ้าวกลับมาจ้ะ ก็เลยพี่เพิ่นก็เลยบอกเอาปลาไปเฮ็ดกินลุง เพราะว่าพี่เพิ่นบ่เอาปลาขาวจ้ะ เพิ่นเอาแต่ปลาอาเว่น รสชาตินี่จ้าเอ้ย
หวานอะ
เอาจะหวานเลย ตำแตงมันจะมาหวานอะไร มันก็เผ็ดเดียว
ปลาสด
อร่อยไหมจ๊ะ
แซ่บเวอร์
มาจ้า มากินนำกัน นี่ล่ะผู้เพิ่น น้องผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สวนดอกไม้จ้ะ ผักกินกับเฮากับอันนี้ล่ะจ้ะ คือเก่านั่นล่ะ ใบผักหนอก ผักชีล้อม ผักอีเลิศ มะระขี้นกจ้ะ น้ำมันเข้าไปจ้ะ พริกบ่ใส่แล้วจ้ะนั่น เอาอันพริกอยู่ก้นครกเลย ผู้หนึ่งกินเผ็ด ผู้หนึ่งกินบ่เผ็ด มาจ้า มากินนำกัน พี่เพิ่นก็เอาสาม พี่เพิ่นเอาสี่โตจ้ะ ปลาขาว เพราะว่าลูกผัวเพิ่นก็บ่กินคือกัน เขาไม่กินใช่ไหมผัวพี่จอม
ไม่กิน
มื้อนั้นมันโตใหญ่เนาะ พี่ก็เอาเกล็ดออกไปดิ มื้อนี้ฮอดบ่เอาฮอดเกล็ดออก
เค็มแล้วพี่
เอ้า เค็มมันเลย มันบ่เค็มเนี่ย มันนัวพอดี มาจ้ามา เกลือก็มีแต่เม็ดห้าวหัวเนี่ย นี่จ้าเบิ่งไข่ปลา ไข่ยังไง ไม่ได้ไปตักงานจากป่าฮะนี่ว่ามีคนเข้าไป ว่ามีรถน้องก็เฮ็ดงาน กินความฮ้อนฟ้อนความเมานะเพิ่นว่ามันค่อยแม่นตำรามัน
กินตอนร้อนๆนี่อร่อยเนาะหวานสดมาสด มันหวานอ่ะ ปลาตัวผู้
ตัวผู้หรือตัวเมียจ๊ะ
ไม่รู้ท้องป่อง
ตัวผู้อยู่ ปลาผู้ชาย สำหรับคลิปนี้นั่งก็จะไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนั่งนั้นนะจ๊ะเพื่อว่ามีอาหารดีๆจะได้เฮ็ดสู่พี่น้องกินอีกสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีจ้า